ทุกคนครับตอนนี้เราอยู่ที่ร้านกาแฟ ลับๆนะครับ ที่ร้อยเอ็ดนะครับทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจนะครับทุกคน อันนี้จะเป็นลานจอดรถนะครับทุกคน เข้ามาก็จะเป็นสวนนะครับ สวนดูสวนของเขา คืออะไรอะ ที่ถ่ายรูปเยอะมากทุกคน คืออะไรนะครับทุกคนดู เราลองเข้าไปดูนะครับทุกคน อืมเป็นที่ถ่ายรูปนะครับทุกคน อืม เป็นที่ถ่ายรูปนะครับใครชอบถ่ายรูปมานั่งถ่ายรูปตรงนี้เขาจะมีที่นั่งถ่ายรูปให้เลยนะครับทุกคนตรงนี้นะ อืม เมื่อกี้ผมเดินเข้าด้านข้างนะครับทุกคน แต่ก็จะมีต้นสนนะครับทุกคน สุดยอดมากนะครับทุกคนสวย เป็นที่จัดสวนได้สวยมากนะครับคาเฟ่นี้นะครับ อลังการงานสร้างพี่น้อง ทุกคนกว้างมากครับทุกคน ใหญ่กว้าง เขาก็จะมีการจัด จัดโต๊ะไว้นะครับทุกคนแล้วก็จะมีให้นั่งให้นั่งถ่ายรูปนะแปลกมากมีแก้วน้ำมีช้อนมีอะไรนะครับทุกคน มันก็คือที่สุดนะครับ โคตรอลังการ อ่าโต๊ะคริสต์มาสให้ให้ให้คนนั่งถ่ายรูปนะครับทุกคน นี่ครับ โคตรหลายมุมเลยทุกคนมีทุกอย่าง แล้วก็มีที่ให้เด็กๆเล่นด้วยนะครับถ้าใครมีลูกหลานพามานะทุกคน นี่นะครับ เดินจนเหนื่อยนะครับทุกคน นี่ก็จะเป็นร่มไทรนะครับทุกคนให้คนนั่งทานกาแฟนะครับทุกคน นี่นะครับ ใครชอบถ่ายรูปมาได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไฮไลท์ช่วงคริสต์มาสนะครับทุกคนก็จะมีกวางนะครับ ทุกคนก็จะมีชั้นสองก็ได้กันนะครับทุกคน สองครับทุกคนอ๋อบรรยากาศโคตรดีอ่ะ อืม ครับเดี๋ยวเราไปสั่งกาแฟกันดูนะครับทุกคน ก็จะมีเค้ก เอาเอาแบล็คน้ำผึ้งหวานยี่ห้าครับ แบล็คน้ำผึ้งหวานยี่ห้าครับครับผม กาแฟมาแล้วนะครับทุกคนนี้นะครับ ตาสัญลักษณ์ของเขามันเหมือนแบบ บายสีนะครับทุกคน